การปฏิบัติ ถึงคราวเด็ดมันต้องได้เด็ด ถึงคราวเฉียบขาดต้องเฉียบขาด มันเป็นไปในจิตนี่เอง ถึงคราวจะ อารมณ์ก็ต้องอารมณ์ ถึงคราวจะผ่อนผันท่านยาไปตามเหตุตามการตามธาตุตามขันธ์มันก็มี ถึงคราวที่จะหมุนติ้วไปตามอรรถตามธรรมโดยถ่ายเดียวมันก็มีอะไรอะไรจะ สลายไปไหนก็ไปเถอะว่างั้นจิตกับธรรมจะสลายกันไม่ได้อย่างนี้มันก็มี การปฏิบัติเป็นอย่างนั้นเราจะเอาแบบเดียวมาใช้มันก็ไม่ได้ เพราะธรรมไม่ใช่แบบเดียวกิเลสไม่ใช่ประเภทเดียว ประเภทที่ควรจะ ลงอย่างหนักมือก็มี ประเภทที่ควรจะ ผ่อนผันสัญญาไปตามมันก็มี ตามกาลตาม สมัยหรือว่าตามเกี่ยวเรื่องชาติเรื่องขันธ์เรื่องกำลังวังชาของตัวมันก็มี ถึงคราวที่จะทุ่มลงหมดไม่มีอะไรเหลือเลยมันก็มี เมื่อถึงคราวฉะนั้นแล้วอะไรจะเหลืออยู่ไม่ได้มันทำบอกในจิตเอง เอาทุ่มลงให้หมดนะ เอาลงหมด แม้ที่สุดจนกระทั่งว่าจิตเอาจิตจะดับไปด้วย การพิจารณาในสิ่งทั้งหลายที่เห็นว่าดับไปดับไปก็ให้รู้ว่าจิตนี้มันดับจนไม่มีอะไรเหลือเป็นความรู้อยู่เลย ในร่างของเรานี้ก็ให้มันรู้นั่น นี่ถึงคราวที่จิตมันจะล้างโลกออกจากใจเนี่ย โลกคือกิเลส สมมติ ทั้งปวงที่มัน แทรกสิงอยู่ภายในจิตใจหรือว่ามันเป็น กองยิ่งกว่าภูเขานี่ก็ตามอยู่ภายในจิต นี่เรียกว่าสงครามล้างโลก ถึงคราวที่จะล้างให้หมดเอาจนขนาดนั้นนะจนล้างไปจนกระทั่งจิตจะไม่มีอะไรเหลือเลยอ้าวมันไปด้วยกันเสีย กิเลสมันก็ดับไปดับไปดับไปจิตที่รู้ๆนี้มันก็จะดับไปด้วยเพราะถูกทำลายด้วยสติปัญญาก็เอาให้มันเห็นว่า ไม่ต้องเสียดายเราหาความจริงอ้าวมันดับลงไปให้รู้ว่าเป็นความจริงอันไหน ถ้าว่าความรู้ยังมีอยู่ถ้าไม่มีก็ให้มันเห็นว่า ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่ได้ดับไป ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ทำไมยังเหลืออยู่ในโลก สาวกอรหันต์ท่านบำเพ็ญ ได้บรรลุธรรมอะไรๆสิ้นสุดดับศูนย์ไปหมดภายในจิตใจแต่ทำไม คำว่าบริสุทธิ์จึงไม่ดับเหตุใดที่นี้เราถึงจะมาดับทั้งจิตของเราด้วยหาความบริสุทธิ์ไม่เจอเลย เพราะได้ ชำระจิตใจลงไปจนกระทั่งดับไปทั้งหมดทั้งจิตก็ดับไปด้วยก็ให้มันเห็น ถ้ามันจะแหวกแนวจากหลักธรรมพระเจ้าจริงก็ให้มันเห็น แต่จะไม่แหวก ถ้าลงขนาดนั้นแล้วจะไม่แหวกมันจะเห็นอย่างชัดเจน อะไรจะเป็นหนักยิ่งกว่าการ สู้รบกับกิเลส และอะไรจะทุกข์ยิ่งกว่า กิเลสทับจิตใจ มันไม่มีในโลกนี้ ความโกรธก็ เป็นกิเลสประเภทหนึ่ง ความโลภความหลงเป็นกิเลสแต่ละประเภทประเภทมันทับถมจิตใจมันเป็นฟืนเป็นไฟเผาใจเรา ไม่มีอะไรจะทุกข์ยิ่งกว่านี้ นี่การแก้ความโกรธ ด้วยอุบายต่างๆการแก้ความโลภความหลงด้วยอุบายต่างๆมันก็ต้องได้ทำหนักมือ ต้องเป็นทุกข์ด้วยการกระทำเหมือนกัน กิเลสทับถมเราเป็นทุกข์แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราสู้กับกิเลสเป็นทุกข์แต่ได้รับผลประโยชน์ คือกิเลสสลายตัวลงไปโดยลำดับลำดับ สุดท้ายจนกิเลสไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นคือผลที่เกิดขึ้นจากการทุกข์การ สู้กับกิเลส คือเป็นทุกข์ หรือเราเป็นทุกข์เพราะการสู้กับกิเลสผลปรากฏขึ้นมาเป็นความสุข อย่าง ไม่คาดไม่ฝันเนี่ย เราต้องเทียบเคียงเหตุผลอย่างนั้น จิตใจเป็นสิ่งที่เสาะแสวงหาเหตุ ก่อควรตนเองอยู่เสมอไม่ว่าจิตของใครๆก็ตามเรื่องของกิเลสจะเป็นอย่างนั้น เรื่องของสติปัญญาเราต้องตามสอดส่อง อันไหนที่ เห็นว่าเป็นภัยต้องได้ระงับ ต้องฝืนกันไม่ฝืนไม่เรียกว่าต่อสู้ เพื่อป้องกันตัว หรือเพื่อเอาตัวรอดหรือเพื่อแก้ความทุกข์นั้นออกจากตัวเอง ที่เรียกว่าการสู้ทั้งนั้น แต่ลำบากก็ต้องสู้ ฝืนจะคิดไปมากๆก็ยิ่ง ปล่อยไฟให้เผาเราทั้งหมด ในดวงใจหาความสุขไม่ได้เลย อุบายวิธีแก้เจ้าของต้องแก้อย่างนั้น ปกติของจิตถ้าเราเสริมเท่าไหร่คล้อยไปตามเท่าไหร่มันยิ่งจะคิดจะปรุงตั้งแต่เรื่อง ที่จะเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ตนเรื่อยๆนั่งอยู่ก็เป็นทุกข์นอนอยู่ก็เป็นทุกข์อยู่ที่ไหนมีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เพราะจิตเป็นไฟทั้งกอง เพราะฉะนั้นการแก้จึงแก้ลงที่จุดนี้ การระงับการแก้ไขการด้วยอุบายปัญญา ถึงหนักบ้างเบาบ้างทุกข์บ้างลำบาก ขนาดไหนก็ตาม ยอมสู้ เพื่อให้จิต ได้พ้นจากภัยคือความทุกข์ความเดือดร้อนความคิดประเภทที่ไม่ดีนั้น และจะรับความสุขขึ้นมาโดยลำดับเราต้องยอมเราต้องสู้ ยอมรับความทุกข์ ที่เกิดขึ้น จากการต่อสู้นั้นๆ ไม่เกี่ยว เป็นผู้รักตน ไม่ปล่อยอะไรให้ เข้ามาเผารนเราจะปล่อยเอาวันนั่งค่ำคืนนั่งลุง แล้วแต่จะเป็นยังไงเป็นตามยถากรรมมันก็เป็นเรื่องยถากรรมไปเลยหาสาระภายในจิตใจเลยไม่มี สุดท้ายก็หาความหมายในตัวไม่มี การแก้ตัวเองนั้นเพื่อหาสาระ เพื่อหาความหมายเพื่อพบความหมาย ภายในตัวเองเพราะเราทั้งคนมีความหมายเต็มตัว เราจะปล่อยให้สิ่งที่มาทำลายความหมายมาทำลายสาระ ภายในจิตใจของเราโดยไม่มีการ ต้านทานไม่มีการแก้ไขไม่มีการต่อสู้กันนั้นไม่สมควร ถ้าเราแพ้ในวันนี้วันหลังเราก็แพ้อีกถ้าเราไม่สู้ สิ่งนั้น เพียงเราไม่สู้แล้วเขาจะถอยเขาไม่ได้ถอยยิ่งเหยียบย่ำทำลายลงหนักมือเขาโดยลำดับ ถ้าเรามีทางต่อสู้มีทางแก้ไขแล้วอันนั้นมันก็เบาลง อะไรที่เกิดขึ้นคิดขึ้นมาเห็นว่าเป็นทางไม่ดีเรารีบแก้ มันก็มีทางกำเริบต่อไปได้เพราะ มีสิ่งระงับมีสิ่งดับอยู่ ภัยของจิตใจก็คือเรื่องของกิเลส เรื่องความโลภความโกรธความหลงความรักความชังมันเป็นภัย เราให้รู้มันเราแก้มัน ถึงเราจะพ้นไปไม่ได้ก็ตาม การมีสิ่งแก้ไขกันมันก็พอใช้งานกันไป ให้ได้ อันนี้เป็นพิษอันนี้เป็นยาแก้ เป็นยาถอนพิษเนี่ยมันก็พอสู้กันไปได้ แต่มีแต่พิษไม่มียาเลยมันก็แย่ สั่งสมแต่พิษขึ้นภายในจิตใจหา อุบายแก้ไขไม่มีเลยอันนี้มันก็แย่ เราจะตำหนิเรามากน้อยเพียงไรความตำหนิเขาไม่เกิดประโยชน์ ถ้าตำหนิไม่แก้มันไม่เกิดประโยชน์ เราต้องแก้เพราะเราเป็นคนทั้งคนจิตทั้งดวงมีสาระเต็มตัว เราจะปล่อยให้สิ่งอื่นมาเหยียบย่ำทำลายโดยไม่มี การแก้ไขไม่มีการต่อสู้กันเลยนั้นไม่สมควรกับเราเป็นเจ้าของของจิตใจ เราต้องคิดอย่างนี้เสมอ สติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมาก หาอุบายคิดแก้ไขตัวเอง ในขณะขณะ การภาวนา ในขั้นเริ่มแรก มันก็ต้องลำบาก การกระทำทางกายมันก็ไม่ถนัด เช่นการนั่ง ไม่เคยนั่งอย่างนั้น เคยนั่งแต่อย่างนี้เราจะฝืนไปนั่งอย่างนั้นในเบื้องต้นมันก็ต้องลำบาก แต่ต่อไปมันก็ค่อยเป็นไปเพราะการฝึก การเดินก็เหมือนกัน ย่นเข้าไปการฝึกจิตนี่สำคัญเพราะจิตเราไม่เคยฝึก เคยปล่อยตามยถากรรมมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันเกิดพูดง่ายๆแล้วเราจะมาหักห้ามเอาให้ได้อย่างใจเราใน วันหนึ่งขณะเดียวอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เราเริ่มฝึกก็คือเริ่มหักห้าม จิตใจได้บ้างเสียบ้างก็ถือว่าเป็นการเริ่มขั้นเริ่มแรกที่เรายังไม่สามารถ เราปล่อยไปครับเมื่อมันหนักเข้ามาจริงๆเราก็ปล่อยอารมณ์ไปตามก่อน แต่หาทางที่จะแก้ไขมันอยู่เสมอภายในจิตใจ เพราะกำลังเรายังไม่พอจะไม่ปล่อยก็จะสู้เขาได้ยังไงก็ต้องยอมก่อน โดยความ ทำความเข้าใจเอาไว้ แล้วค่อยขยับเข้าไปเรื่อยๆฝึกเข้าไปเรื่อยๆวิธีการต่างๆทุกบ้างทนเอาบ้างเป็นไรไป เราเคยทน ทำไมในโลกนี้เกิดขึ้นมาใคร ต้องเจอทุกคนเรื่องทุกข์ เขา ทนได้ เราก็พอทนได้ แต่เวลาเราจะทนบ้างในเกี่ยวกับเรื่องการฝึกจิตฝึกใจที่รับความทุกข์ ต่างๆนั้นเราทำไมจะทนไม่ได้ สิ่งที่ควรจะทนได้มันยังมี พอทนได้เราก็ต้องทน โลกนี้ไม่ใช่โลกสุขล้วนๆมันมีทุกข์เจือปนอยู่ด้วยกันทุกคน และไม่ว่างานใดมันมีทุกข์เจือปนอยู่ด้วยกันทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าทำงานแล้ว งานทางโลกก็ต้องมีทุกข์ เพราะการทำงานงานทางธรรมก็ต้องมีทุกข์เพราะการทำงาน จะอยู่เฉยๆไม่ให้มีทุกข์ทั้งๆที่เราทำงานอยู่ให้มันเฉยอยู่มันไม่มีทุกข์มันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีทุกข์ เราก็ยอมรับว่ามันมีเพราะการทำงาน แต่ทุกข์เพราะการทำงานนี้มันเกิดผล ไม่ใช่ทุกข์เฉยๆโรคเกิดขึ้นภายในกายของเราเป็นความทุกข์ความลำบากมันก็ไม่เกิดผลอะไร ถ้าเราไม่พิจารณาให้เกิดผล ถ้าเราพิจารณาให้เกิดผลด้วยอุบายปัญญาต่างๆทุกนี้มันก็เป็นเครื่อง หนุนปัญญาของเราให้แหลมคมได้แล้วเกิดผลเป็นความสงบสุข เป็นความรู้เท่าทันกันปล่อยความกังวลกันได้โดยลำดับเพราะทราบความจริงด้วยการพิจารณา นี่ก็เป็นผล เราจะทำให้เกิดผลมันเกิดได้อย่างนั้นถ้าไม่ทำมันเกิดไม่ได้แหละ ไอ้เรื่องที่ว่าจะทำอะไรลงไปกลัวแต่ลำบากกลัวแต่ทุกข์ หาแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายจากตัวเองนี้มันเคยเป็นมาแล้วขออย่าให้มารบกวนเรามากมายนักเลย ไม่ว่าอะไรถ้าเป็นของดีแล้วมันจะมีอะไรมาต้านทานมาฝืนเราไม่อยากจะให้ทำนี่คืออุบายของเรื่องของกิเลสที่เคย เหนือหัวใจเรามานานแล้วให้เราทราบมันจะบ้าง ว่านี้คือเรื่องฝ่ายต่ำ มันจะมาเหยียบย่ำทำลายเราจะมาอยู่เหนือจิตใจของเรา ควรจะผลักมันออกไปก็ผลักบ้างควรจะต่อสู้ด้วยวิธีใดก็ต่อสู้บ้างเอาแพ้บ้างชนะบ้างไม่เป็นไรเมื่อมีการต่อสู้อยู่แสดงว่า ยังไม่ตายใจกับเขาทีเดียว ต้องฝืนกันบ้างอย่างนี้ ฝืนไปฝืนมา ความฝืนก็ค่อยเคยชินขึ้นมา อุบายแห่งการฝืน ที่จะสนับสนุนในการฝืนมันก็มีขึ้นมา ต่อไปมันก็ทันกันไปเอง อย่าลืมคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิที่เคยแสดงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นผู้ล้างมือควายเปิบนะ สลบสลายทั้งโลกคนไม่ทุกข์จะสลบสลายหรือ มีความลำบากลำบนแค่ไหน นั่นแหละการทำงานเป็นอย่างนั้น เป็นคติตัวอย่างได้ทุกพระอาการที่พระองค์แสดงออกมา เราในฐานะพุทธบริษัท ไม่ได้ตามพระพุทธเจ้าทุกกระเบียดก็ตาม ได้แบบศิษย์มีครูก็ยังดี ถือท่านเป็นคติตัวอย่างทั้งการบำเพ็ญ ทั้งการยึดถือฝักเป็นฝักตายในองค์พุทธะคือพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ เราดี ไม่ได้เอากิเลสเป็นครูสักอย่างเดียวท่าเดียว ยังเห็นกิเลสเป็นภัยบ้างผู้นั้นยังมีทางที่จะพ้นไปได้ ถ้าเห็นว่ากิเลสกับเราเป็นอันเดียวกันด้วย เรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องของกิเลสเป็นเรื่องเราจะต้องหมดมันก็หาทางแก้ไม่ได้เพราะมันจะกระเทือนคำว่าเรา สิ่งที่มันเป็นข้าศึกต่อเรา ที่จะให้ได้รับความทุกข์ความลำบากนั้นเราเห็นว่าเป็นกิเลส เราก็กิเลสก็เป็นข้าศึกกันก็ต้องต่อสู้กัน ถ้ามีการต่อสู้กันก็แสดงว่าเป็นคนละคน ไม่ใช่เป็นอันเดียวกันเสียจนหมดเนื้อหมดตัว เราเพียงพอมีสติบ้างนี่แหละความที่พอมีสตินี่แหละเป็นเหตุที่จะให้เราได้ต่อสู้ความคิดในแง่ต่างๆที่เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์หรือจะเป็นโทษแก่เรา อุบายปัญญาคิดขึ้นมา เพื่อแก้สิ่งเหล่านั้น นี่คือ อุบายของสติปัญญาท่านคิดกันอย่างนี้ ทุกข์ก็ยอมรับ การทำงานต้องทุกข์ ทุกข์เพื่อผลอันดีไม่เป็นไร ขณะที่เราสู้ได้ขนาดไหนเราสู้กันไป ทำกันไป ฝ่าฝืนกันไปบึกบึนกันไป สมกับเรา หรือเข้า เหมาะสมกับผู้ตะเกียกตะกาย เพื่อความพ้นจากทุกข์เพื่อด้วยความเห็นทุกข์ นี่เป็นทางเดินของนักปราชญ์ท่านเคยตะเกียกตะกายมาแล้ว ก่อนที่ท่านจะหลุดพ้นล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ตะเกียกตะกายมาด้วยกันทั้งนั้นเหตุใดจะมาล้างมือเปลือกเฉพาะเราคนเดียวซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตถาคตแล้วแหวกแนวยิ่งกว่าครูมีอย่างเหลือนั่น ครูมีความทุกข์ลูกศิษย์เราก็ลูกศิษย์ก็ต้องมีความทุกข์บ้างไม่มากก็น้อย ต้องเดินตามครูร่องรอยท่านเดินอย่างนั้นเราจะหนีจากร่องรอยท่านไม่ได้ ก็ต้องยอมรับในเรื่องทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยชอบธรรม ทุกข์เพราะการงานยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะ ไอ้ทุกข์บนเวลามันจะตายนี่สิ ใครจะช่วยเราได้ ทุกข์ในเวลาทำงานถ้ามันทุกข์มากๆเรายังพักผ่อนงานได้ความทุกข์นั้นก็ระงับไป นะ ถ้าจะสู้ไม่ไหวความทุกข์อันนี้มันหนักมากเกินไปเราผ่อนงานลงบ้างความทุกข์มันก็ผ่อนลง นะ เราหยุดความทุกข์มันก็ดับ เช่นเรานั่งนานมันเป็นทุกข์ เราหยุดซะก่อนพักนี้ ทุกข์นั้นมันก็ดับไปนี่ อันนี้มันพอระงับได้แต่ทุกเวลาจะตายนั่นน่ะมันระงับได้ไหมนั่นนี่ สมมติว่านอนอยู่มันทุกข์ หมดทั้งตัวเลยขณะนอนเราลุกขึ้นนั่งมันจะหายไหมมันก็ไม่หาย เดินมันจะเดินมันจะหายไหมมันก็ไม่หายอาการใดมันก็ไม่หายทั้งนั้นอิริยาบถทั้งสี่เอามา ต่อสู้หรือเอามาใช้ กับความทุกข์ในขณะที่จะตายนั้นไม่ได้ผลทั้งนั้นนั่น เราเอานี่มาเทียบบ้างนี่ เราเวลาเรานั่งนานยืนนานเดินนานหรือต่อสู้กับทุกขเวทนา ในขณะที่มันเจ็บ มันปวดขึ้นตอนที่เรานั่ง หลงเงินนะ ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราพิจารณานี้ จะเกิดขึ้นมากน้อยถ้าสู้ไม่ไหวเราถอยได้ นี่อันหนึ่งเป็นข้อเทียบเคียง ในขณะที่เราจะตายทุกขเวทนา มันเผาเราหมดทั้งตัว เราถอยไม่ได้ ถอยหาอิริยาบถใดก็เป็นไฟไปด้วยกัน อันไหนที่มีน้ำหนักมากกว่ากันในสองอย่างนี้มาเทียบกันดู เรายังจะทนคิดดู ขนาดที่ว่าสู้ไม่ไหวยังทนจนกระทั่งตายนะ อันนี้ยังพอสู้ไหวอยู่นี่แล้วยังพอถอยได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ คิดดูนะ เรามาเทียบอย่างนี้ความขยันความบึกบึนความมีแก่ใจความอาถรรพ์มันก็เกิดขึ้นได้นี่แหละเรียกว่าอุบายปัญญาอันหนึ่ง เวลาจิตมันท้อถอยเอาอุบายปัญญานี้มาใช้ มันก็หนุนขึ้นมาให้เกิดความ กล้าหาญ ไม่สะทกสะท้านต่อสู้กันได้ ชัยชนะเป็นลำดับในขณะนั้นก็มี นี่แหละท่านเรียกว่าอุบายปัญญา คิดดูให้ดีเรื่อง เวลาจะตายนั่น มันเป็นอย่างนั้นด้วยกันทุกราย ไม่มีใครข้อยกเว้น ในยาบททั้งสี่จะเอาไปใช้ ประโยชน์ ในการผ่อนคลาย ถึงเรื่องความทุกขเวทนาซึ่งจะ แสดงขึ้นในเวลาตายนั้นมันไม่ได้ผลทั้งนั้นเลย มีแต่จะแตกท่าเดียวมีแต่ทุกข์ท่าเดียวจนกระทั่งถึงแตกไปเลย เอาขณะที่เราจะสู้นี้ทำไมจะสู้กันไม่ได้มันไม่แตกนี่มันสู้ไม่ได้จริงเราถอยได้ นี่อันหนึ่ง นี่พอฟัดพอเหวี่ยงกันไปอุบายปัญญาอย่างนี้ เราคิด เอาขณะที่มันจะตายเอาอะไรจะตายก็ตายไปเถอะ เรื่องสติปัญญาได้แหลมคมเต็มที่แล้วภายในจิตใจ ได้รักษาดวงใจนี้ไว้อย่างสมบูรณ์ไม่มีทุกขเวทนา ตัวใดที่จะเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจนี้ ให้เสียไปได้ นี่เรียกว่าแน่ใจเต็มที่ ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ก็ดับไปไม่มีอะไรดับนอกจากทุกข์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นดับไปนั่น คือทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในกาย มีกายที่เป็นตัวเกิดนี้เท่านั้นเป็นผู้จะดับเป็นผู้จะสลายไม่มีอันใดสลายนอกจากสิ่งที่ผสมกันนี้จะสลายเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนั่น จิตไม่มีอะไรจะผสม นอกจากกิเลสเท่านั้นมาผสมจิตกิเลสเป็นสิ่งที่ดับไปได้แต่จิตล้วนๆดับไม่ได้นั่น แล้วจิตจะดับไปไหน อะไรจะสลายก็สลายไปเสียดายมันอะไร ความเสียดายเป็นความเยื่อใย เป็นเรื่องกดถ่วงจิตใจอีกเหมือนกัน ความเสียดายนั่นคือความฝืนคติธรรมดา แห่งหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ เอาทุกข์จะเกิดขึ้นมากน้อยเป็นเรื่องของทุกข์ทุกข์จะตั้งอยู่เป็นเรื่องของทุกข์ ทุกข์จะดับไปก็เป็นเรื่องของทุกข์เราเป็นผู้รู้ทั้งที่ทุกข์ตั้งขึ้นทั้งที่ทุกข์ เกิดขึ้นทั้งที่ทุกข์ตั้งอยู่ทั้งที่ทุกข์ดับไป ธรรมชาตินี้เป็นผู้รู้ไม่ใช่เป็นผู้เกิดผู้ดับ แล้วจะกลัวความเกิดความดับกลัวความร่มความจมภายในจิตอย่างไรกัน มันจะจมไปไหนเราพิจารณาเหล่านี้พิจารณาเพื่อจะฟื้นฟูจิตใจของเรา เพื่อให้จิตใจได้เห็นชัดรู้ชัดตามความจริงนี้ แล้วจิตใจจะล่มจมไปที่ไหนถึงกลัวนักหนา ในขณะจะตายเนี่ย มันหลอกกันเฉยๆเนี่ยตามความเข้าใจของท่านของเราเราพูดถึงว่าหลอกกันนะแต่ไม่มีใครจะเจตนาว่าหลอกตายตายตายเนี่ย โลกของสมมติกันมาอย่างนั้นเมื่อพิจารณาเข้าถึงความจริงแล้วอ๋อมันหลอกกันนาน มันไม่มีอะไรตาย ถ้าสิ่งดินน้ำลมไฟสลายไปแล้วก็ไปอยู่ธาตุเดิมของเขาเนี่ย จิตผู้ที่กลัวตายก็มันยิ่งเด่นมันไม่ได้ตายนี่ เห็นชัดๆอย่างนี้มันอะไรมันจะตายอะไรจะสาเหตุที่ให้จิตตายมันไม่มีเห็นชัดๆอยู่ว่าไม่มีเนี่ย มันยิ่งเด่น ผู้ที่พิจารณาสิ่งทั้งหลายผู้รู้สิ่งทั้งหลายนั้นยิ่งเด่น นี่ แล้วไม่หวงอะไรจะไปก็ไปถึงคราวแล้วไปตามกาลตามข่าว ผู้ที่รู้ก็รู้ตามเหตุตามผล ไม่ถอยในเรื่องรู้นะ ผู้ที่สลายสลายไป ไม่อะไรไม่เสียดายไม่หวง หวงทำไมมันหนัก ยึดไว้ทำไม สิ่งเหล่านี้หนักการรู้ตามเป็นจริงปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันนั่นแหละคือความจริง ไม่ต้องกังวล ถึงอยู่ไปมันก็จะตายอย่างนี้อยู่เพื่อตายเนี่ยอยู่เพื่อแตกเนี่ย เวลานี้พิจารณาให้เห็นความแตกดับเสียก่อนตั้งแต่ยังไม่แตกนี่เป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้มีปัญญา น่ะ นี่คือขั้นสำคัญสำคัญ ผู้พิจารณาเช่นนี้จะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว เห็นชัดตามเป็นจริงทั้งที่ว่าเวทนามันอะไรก็เวทนา มันเป็นเราเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นมันดับไปเราทำไมจึงเกิดขึ้นจึงดับไปอยู่วันยั่งค่ำคืนยังรุ่งอย่างนั้นถ้าเป็นเราแล้วเอาที่ไหนเป็นความแน่ใจ ว่าเป็นเราถือสาระอะไรว่าเป็นเราได้ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ว่าเราเกิดขึ้นทุกขเวทนาดับไปก็ว่าเราดับไป มีแต่เราเกิดเราดับอยู่วันยั่งค่ำหาความแน่นอนที่ไหนได้ถ้าเราจะไปเอาเรา กับทุกขเวทนา มันไม่ได้เรื่องทั้งนั้นแหละเลวไหล เพราะฉะนั้นเพื่อความจริงเพื่อความไม่เลวไหล ต้องให้ทราบทุกข์เกิดขึ้นมากน้อยให้ทราบว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมากก็ตามน้อยก็ตามคือเรื่องของทุกข์นะ มันตั้งอยู่ก็คือเรื่องของทุกข์มันดับไปก็คือเรื่องของทุกข์เราผู้รู้ทั้งเกิดทั้งทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของความรู้ นี่ เอากาย เหมือนกัน เวทนา สัญญา จำได้แล้วมันดับจำได้แล้วมันดับเราเห็นไหมมันเกิดมันดับอยู่นั้นเป็นเราได้ยังไงเอาความแน่นอนกับมันที่ไหน ท่านจึงเรียกว่าสัญญาอนิจจาสัญญาอนัตตาสังขารปรุงดีปรุงชั่วปรุงเท่าไรมันดับเพราะไปด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเราจะเอาเราเข้าไปสู่สังขารเราเกิดดับวันยั่งค่ำหาความสุขไม่ได้เลยนั่น วิญญาณ มันกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายกระทบเมื่อไรมันรู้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 แล้วดับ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 ไปพร้อมๆกัน ทั้งขณะที่เกิดที่ดับมันขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะเกิดดับเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นเราหาความ แน่นอนเที่ยงตรงได้อย่างไร นั่นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นอาการอันหนึ่งเท่านั้นผู้ที่รู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละคือใจอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนเป็นสิ่งที่ตายตัวขอให้รู้สิ่งภายนอกอันจำปลอมทั้งหลายนี้ว่า เป็นสภาพอันหนึ่งอันหนึ่งเท่านั้นจิตนี้จะตั้งตัวได้อย่างตรงแนว ไม่หวั่นไหว อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่หวั่นไหวไม่เกิดขึ้นก็ไม่หวั่นไหวจะดับไปก็ไม่มีอะไรหวั่นไหว เพราะจิตรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาอาการที่อาศัยกันอยู่ และรู้ทั้งตัวจริงคือธรรมชาติ ของจิตแท้ ว่าเป็นตัวของตัวแท้ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยปัญญาที่ซักฟอกด้วยดีแล้ว ผู้นี้เป็นผู้แน่นอน นี่ละท่านผู้แน่นอนคือท่านผู้ที่รู้ธรรมชาติที่แน่นอนและรู้สิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหลายตามความเป็นจริงปล่อยวาง สลัดปัดทิ้งออกตามส่วนของมันส่วนไหนที่จริงให้อยู่ตามธรรมชาติของความจริงของตน มีจิตเป็นต้น นี่หลักความจริง นี่หลักวิชา ที่เรียนมาเพื่อป้องกันตัวเพื่อรักษาตัว เพื่อความพ้นภัย เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ทั้งหลายออกจากตัวนะ นี่คือหลักวิชาแท้เรียนธรรมะเรียนอย่างนี้ เรียนเรื่องของตัวเองเรียนเรื่องความรู้ความคิดต่างๆเรียนเรื่องกายเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นอาการแห่งห้าอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับตนถึงกับว่าเป็นตนของตนนี้ ให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกอาการ แล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพแห่งอาการของมัน นี่เรียกว่าเรียนเรียกว่าปฏิบัติ เรียกว่ารู้ รู้กันละก็ถอนเนี่ยถ้ารู้จริงแล้วต้องละต้องถอนเมื่อละถอนแล้วความหนัก ที่มันเคยเกิดถ่วงจิตใจของเราเนื่องมาจากอุปทานมันก็หมดไปหมดไป นั่นเรียกว่าจิต พ้นแล้วจากโทษ คือความจองจำตนเอง จากความสำคัญทั้งหลายที่เป็นเหตุให้จองจำ เป็นผู้พ้น พ้นอย่างนี้แหละ ที่ว่าจิตหลุดพ้นไม่ได้โดดเหาะเหินเดินฟ้าขึ้นไปที่ไหนพ้นที่มันตรงที่มันคล้องนั่นแหละที่มันถูกจองจำนั่นแหละ ไม่ได้พ้นที่ไหนรู้ที่มันหลงนั่นแหละ สว่างที่มันมืดนั่นเอง นี่จิตสว่างสว่างที่ตรงที่มืดคือมืดมนอนธการมืดอยู่ภายในตัวเอง เวลา พิจารณาปฏิบัติไปปฏิบัติไปปัญญาสติปัญญาเกิดขึ้นเกิดขึ้น ส่องแสงสว่างให้เห็นตามความจริงในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนทราบว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้อง โดยลำดับลำดับลำดับเนี่ยสลัดออกได้โดยลำดับลำดับ ความสว่างรอบตัวปล่อยได้หมด ธัมโมปดีโปจะหมายถึงอะไรถ้าไม่หมายถึงจิตดวงที่สว่างรอบตัว ไม่มีอะไรเข้าไปเจือปนเลยนี้จะหมายถึงอะไรนี่แหละท่านเรียกว่าธรรมแท้ ธรรมแท้ที่เป็นสมบัติแท้ของเราหมายถึงนี้เป็นสมบัติของเราแท้ เรียนในคัมภีร์เรียนมากเท่าไหร่ก็เป็นความจำเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าที่ประทานไว้ตามตำรับตำรา เราเรียนจำเท่าไหร่ก็มีแต่ความจำไม่ใช่เป็นตัวของตัวแท้เอาความจำนั้น น้อมเข้ามาปฏิบัติให้เป็นความจริงจนปรากฏขึ้นเป็นธรรมโมปริโป เฉพาะภายในจิตใจของเรานี้เป็นสมบัติของเราแท้นี่แหละคือสมบัติของผู้ปฏิบัติ พระพุทธเจ้ามีพระประสงค์อย่างนี้ ที่ประทานศาสนาไว้ให้รู้จริงเห็นจริงตามนี้สันทิฏฐิโกไม่ได้ผูกขาด ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเอง ปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิ ท่านผู้รู้ทั้งหลายจะพึงรู้จำเพาะตนคือหมายถึงว่ารู้อย่างนี้แหละ นี่เป็นผลของการปฏิบัติเมื่อได้เกิดผลเต็มที่แล้วอยู่ไหนก็อยู่เธอ แสนสบายหมดกังวล โลกจะมีมากมี น้อยเพียงไรวุ่นวายกันขนาดไหนก็ตามผู้นี้ไม่วุ่น เพราะผู้นี้ไม่เป็นโลกผู้นี้ไม่หลง เรื่องโลกมันยิ่งเป็นอาการกว้างขวางมากมายไกลจากตัวของเราไป เฉพาะอย่างยิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็คือขันธ์ห้ากับจิตนี่แหละมันเกี่ยวข้องกัน จนจะแยกกันไม่ออกแต่นี่เรายังสามารถแยกออกทำไมเราจะไปหลงเรื่องของโลกไกลๆโน้น เนี่ยการปฏิบัติ ผลเห็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แน่นอนไม่เป็นอื่น ขอให้ผลิตขึ้นมาพิจารณาขึ้นมาปัญญาหุงต้มกินไม่ได้ใช้ที่จะแก้กิเลสใช้ที่จะแก้ความงงเจ้าของเท่านั้นให้พิจารณากัน เรียนตรงนี้เรียนธรรมอย่าไปเรียนที่อื่นให้มากมายก่ายกองเพราะทุกข์อยู่ตรงนี้โทษภัยมันอยู่ตรงนี้แก้ตรงนี้แล้วคุณค่าอันสำคัญก็เกิดขึ้นที่นี่เอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควร